The earth will shake.
ซึ่งในเครดิตตอนท้ายตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามีชื่อของแมตต์แมคเคลเซนให้เสียงตัวละครด้วยครับซึ่งไม่ต้องเดาเลยครับว่าจะพากย์เป็นใครแกพากย์เป็นสิงโตที่มีชื่อว่าคีรอสครับดูจังหวะนี้ดูแวบๆดูน่าสนใจนะครับมีฉากที่เห็น สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะมาพูดถึงตัวอย่างหนังที่น่าสนใจกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพร้อมกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องมูฟาซาหรือว่า Lion King ภาคที่ 2 นั่นเองครับ Lion King สมัยที่เป็นการ์ตูนดิสนีย์เนี่ย เอาจริงๆ ด้วยความสำเร็จของหนังตอนโน้นนะครับ มันก็เลยทำให้เกิด Lion King ภาคต่อออกมาเต็มไปหมดเลยครับ ดิสนีย์มีการเล่าเรื่องราวของทั้งซิมบา แล้วก็เรื่องราวของตัวละครต่างๆ ที่อยู่ในจักรวาล Lion King ออกมาเรื่อยๆนะครับ มีกระทั่งเรื่องราวของลูกของสกาก็เคยเล่ามาแล้วครับ แต่พอมีการประกาศทำ Lion King ฉบับ Live Action จริงๆจะบอกเป็น Live Action ซะทีเดียวก็ไม่ถูกนะครับเขาเรียกว่าเป็น Super Realistic Animation ที่จะเป็นภาคต่อเนี่ยเป็นฉบับที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่าหนังเนี่ยคงไม่ไปหยิบเอางานเก่าๆแล้วครับที่ส่วนใหญ่เป็นงานลงม้วนวิดีโอเนี่ยมาทำใหม่แน่นอน จนสุดท้ายมีการประกาศครับว่า Lion King ฉบับใหม่จะมีชื่อว่ามูฟาซาซึ่งทุกคนรู้ได้ทันทีครับว่าหนังจะเป็น prequel หรือว่าภาคต้นนั่นเองครับชื่ออย่างเป็นทางการของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือ Mufasa The Lion King ครับโดยหนังอาจจะมีเนื้อหาได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายเรื่อง A Tale of Two Brothers ที่พิมพ์ออกมาขายตั้งแต่ปี 1994 ครับสมัยที่หนังการ์ตูนเข้าฉายนู่นเลยครับโดยตัว Mufasa The Lion King ฉบับนี้นะครับได้แบร์รี่เจนกินส์มากำกับนะครับตัวผู้กำกับเนี่ยเป็นผู้กำกับสายหนังกล่องแบบเต็มๆเลยครับมีงานอย่าง Moonlight แล้วก็ If Beale Street Could Talk นะครับดนตรีประกอบก็ได้เบอร์ใหญ่เลยครับอย่างฮันซิมเมอร์มารับผิดชอบครับแถมยังมีชื่อของเฟอร์วิลเลียมแล้วก็ลินมานูเอลมิรันดามาร่วมทำดนตรีด้วยครับตัวอย่างแรกของ Mufasa The Lion King ออกมาเป็นอย่างไรเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับ แน่นอน ผลงานจากดิสนีย์
This story begins far beyond the mountains and the shadows.
เสียงราฟิกิ ผมจำได้ <laughs> ไอ้ลิง
On the other side of the light.
บาบูน นี่ โอ้เดี๋ยวนี้มันทำสวยมากเลยเนอะ
A lion was born without a drop of nobility in his blood.
นี่มู ฟาซาตอนเด็ก
A lion who would change our lives forever.
Lion who change our life forever.
Mufasa.
Mufasa Mufasa Barry Jenkins โอ้ก็มีฮิปโปนะฮะ เหมือน Lion King เลย
The earth will shake.
โอ้ช้าง มันสวยจริงๆนะฮะ
Destiny
นี่ราฟิกิ
awaits you.
มันจะเป็นหนังเพลงอยู่ไหมอ่ะ จระเข้ เอ้ยทีโมนพุมบ้า ได้ยินว่ามันจะไม่ได้เป็นภาคต้นอย่างเดียวนะครับได้ยินว่าเขาจะเล่าเรื่องต่อด้วยมูฟาซา The Lion King Circle of Life นะครับ Circle of Life โหดาราเพียบ นี่แหละครับมูฟาซา The Lion King ครับมาดูกันดีกว่าครับว่าในตัวอย่างมีตรงไหนน่าพูดถึงบ้างนะครับตัวอย่างเปิดมาก็เอาซะงงเลยครับภูเขาหิมะแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะไอ้ภูเขาหิมะเนี่ยมันโผล่มาตั้งแต่ในต้นฉบับแล้วครับในฉากร้องเพลงครับมันคือเทือกเขาคิริมันจาโรนั่นเองครับเรื่องราวของ Lion King นะครับเกิดขึ้นในป่าซาวาน่าในประเทศแถบแทนซาเนียครับคิริมันจาโรเนี่ยก็อยู่ในแทนซาเนียเหมือนกันครับโดยภาคนี้เนี่ยจะมีฉากใหญ่ฉากสำคัญอยู่ที่นี่ครับอย่างที่ทุกคนคิดเลยครับหนังเล่าเรื่องราววัยเด็กของมูฟาซานะครับน่าจะมีชีวิตแตกต่างจากซิมบาแล้วครับเพราะในตัวอย่างบอกเลยครับว่ามูฟาซาไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นลูกของราชาสิงโตอะไรแบบนั้นครับโดยในตัวอย่างมีบทพูดที่บอกว่าเกิดมาโดยไม่มีเลือดราชวงศ์อยู่ในตัวเลยแม้แต่หยดเดียวแต่อย่างไรก็ตามเสียงเดิมนะครับก็มีการสรุปว่าเขาจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคน
A lion who would change our life.
เจ้าของเสียงที่เป็นเสียงบรรยายอยู่ในตัวอย่างนะครับก็คือจอห์นคาร์นี่ครับเจ้าของบทราฟิกินั่นเองครับราฟิกิเนี่ยเป็นลิงแมนดริลนะครับเป็นลิงหางใหญ่ที่สุดครับที่เห็นดูใจดีแบบนี้เนี่ยความจริงแล้วไอ้ลิงแมนดริลเนี่ยดูเถื่อนพอสมควรนะครับโดยราฟิกิเนี่ยเป็นเหมือนกับอาจารย์ของซิมบาครับแต่สำหรับมูฟาซาเนี่ยราฟิกิเป็นสหายที่ดีครับเพราะฉะนั้นในหนังก็เลยมีดาราหนุ่มอีกคนครับที่จะมาให้เสียงเป็นราฟิกิตอนหนุ่มครับแล้วไอ้เสียงราฟิกิตอนแก่เนี่ยเล่าเรื่องให้ใครฟังดูจากข้อมูลนะครับตัวหนังเรื่องมูฟาซา The Lion King เนี่ยมีตัวละครเคียร่าลูกสาวของซิมบากับนาร่าอยู่ในเรื่องด้วยครับดังนั้นราฟิกิก็น่าจะเล่าเรื่องราวของปู่ให้กับไคร่าฟังนั่นเองครับคนที่ให้เสียงคาร่านะครับก็คือบลูไอวี่คาร์เตอร์ลูกสาวของบิยอนเซ่นั่นเองครับซึ่งตัวบิยอนเซ่เองก็จะกลับมาให้เสียงเป็นตัวละครนาร่าเหมือนเดิมครับนั่นหมายความว่าตัวหนังจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยครับโดยตามข้อมูลนะครับทั้งโดนัลด์โกลเวอร์ที่พากย์เสียงเป็นซิมบาเซธโลแกนที่พากย์เสียงเป็นพุมบ้าบิลลี่ไอคเนอร์ที่ให้เสียงเป็นทีโมนและบิยอนเซ่จะกลับมาให้เสียงตัวละครตัวเดิมที่เคยพากย์เอาไว้ครับ
Destiny.
เราเห็นเหล่าสรรพสัตว์สวนสนามแบบนี้นะครับเดาไม่ยากครับเป็นฉากร้องเพลงแน่นอนฉากนี้ยืนยันความเป็น musical เหมือนเดิมนะครับและจะมีฉากร้องเพลงในเรื่องแน่ๆครับไอ้ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการไปปรับมานะครับเพราะว่าใน Lion King อันที่แล้วเนี่ยดูฉากร้องเพลงมันดูแข็งๆแล้วก็สัตว์วิ่งกันไปวิ่งกันมาครับแต่ภาคนี้เขาตัดสินใจทำออกมาให้ดูเหนือจริงไปเลยครับ มีสิงโตที่น่าสนใจปรากฏตัวขึ้นในตัวอย่างนะครับ หรือมันจะเป็นตัวร้าย ซึ่งในเครดิตตอนท้ายตัวอย่างเนี่ย เราจะเห็นว่ามีชื่อของแมตต์แมคเคลเซนให้เสียงตัวละครด้วยครับ ซึ่งไม่ต้องเดาเลยครับว่าจะพากย์เป็นใคร แกพากย์เป็นสิงโตที่มีชื่อว่าคีรอสครับ ผู้ที่มีแผนการใหญ่อะไรบางอย่างครับ ดูจังหวะนี้ดูแวบๆดูน่าสนใจนะครับ มีฉากที่เห็นพุมบ้ากับทิโมนมีฉากบูครับ แสดงว่าในหนังจะมีเหตุการณ์ในปัจจุบันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ ไม่ใช่แค่มาปูเพื่อเล่าเรื่องราวในอดีตกันอย่างเดียวครับ แต่อาจจะมีเรื่องราวแล้วก็มีconflict ที่เกิดขึ้นในยุคของซิมบาด้วยครับ ซึ่งถ้าเอาจากตัวอย่างที่เห็นนะครับ เหตุการณ์ในปัจจุบันอาจจะเยอะกว่าที่เราคิดเอาไว้ด้วยซ้ำไปครับ ตัว teaser ตัวแรกตัวนี้ยังไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นสกาวัยหนุ่มเท่าไหร่ครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยสกาจะใช้ชื่อว่าทากะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่มาจากหนังสือ A Tale of Two Brothers นั่นเองครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา เราได้เห็นงานทางด้านภาพที่โอ้โหแนบเนียนจริงๆครับ ประกอบกับดนตรีประกอบของฮันซิมเมอร์ที่กระหึ่มเหมือนเดิมครับ และนี่เลยครับตัวอย่างแรก teaser แรกจาก Mufasa The Lion King นะครับ เอาไว้ตัวอย่างเต็มๆออกมา มีเรื่องราวอะไรจับต้องได้มากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมานำเสนออีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Trailer Reaction กับภาพยนตร์เรื่อง Mufasa The Lion King ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ รับรองเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์มาเสิร์ฟกันแบบนี้ทุกสัปดาห์แน่นอนครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ